มาจ้ามา มื้อนี้พาเบี้ยผักปลูกเบี้ยผักจ้า เบี้ยผักลงถาดจ้า ผักสลัดกำลังเพาะปลูก มามามา ดินเราผสมเราก็ใส่ถาดด้วยจ้ะ เราผสมไว้ เราก็ตักใส่ถาดเลย ตักใส่ถาดให้มันเต็มถาดเลยจ้ะ ปาดปาดปาดมา นี่เราตักใส่ไว้แล้วสองถาด มาบัดนี้ พามาปลูกผัก หากมันยาวๆจ้ะ เบี้ยผักลงถาดจ้า ช่องยายอ้อยปลูกผัก YouTube แล้วเลียวเฟซก็เป็นสมศักดิ์เจริญฟาร์ม Channel อยู่จ้ะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นอ้อยปลูกผักเหมือนกันอยู่ ยังไม่ทันได้เปลี่ยน ไลค์กดติดตามเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ นี่ พามาเบี้ยผักลงถาดเด้อจ้า มาดูมาชมจ้า ดึงขึ้นมา กี้ขึ้นมาแล้วก็ลงมา อันนี้ก็เสียบเกาะลงไปเลย ให้มันบัง มันจะบังมือ นี่ผู้ถือถ่ายให้ใกล้ๆ เอากล้องตั้งไว้ แล้วก็เกาะลงไปเลยจ้ะ นี่ก็ปลูกไม้หลายแถวแล้ว มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เกาะลงไปเลย เกาะฮากมันลงไป ให้ลูกชิ้นที่ใหญ่พอดีอยู่ ในจิ้มฟันหน่อยโพด หากยาวยาวดกๆนะ หากมันงามคัก ดินเพาะปลูกดินดำปื้อๆ พามาปลูกผักจ้า ปลูกผักเฮ็ดสวนบักสีดาไปนำจ้า อาตพาอันอันปลูกผักบ่ได้อันเว้านำพี่น้องตัวนี้ มามามา ปลูกบักสีดาไปพร้อม ปลูกผักไปพร้อมก็มีรายได้หลายๆทาง ผักก็ขายพอได้อยู่จ้า พอได้ขายไปเรื่อยๆ ไปจนมื้อเรื่อยๆ เราก็กล้าปลูกใหม่ หน้านี้ผักมันหลายก็ขายไปตามฤดูกาลมัน ใส่สิบบาทเอา สามต้นสองต้นสิบบาทก็ว่าไป ต้นน้อยก็ใส่สามต้นต้นละห้าบาทก็เอาละ บ้านนอกบ้านนาเรา เฮ็ดแพงก็ขายยากเฮ็ด ส่ำนี้ล่ะได้ขายง่าย คนขายก็ขายง่าย คนซื้อก็ซื้อง่าย ผักเราก็ปลูกง่ายอยู่ดอกบ่ได้ปลูกยากปานใด ปลูกอินทรีย์เทาะดินงามงามก็งามไวจ้ะ บ่ได้ ปลูกไฮโดรปุ๋ยแพงเราก็ได้ขายแพง ปุ๋ยน้ำมันแพงสู้บ่ไหว มาคราวเดียวก็ใส่เที่ยเดียวรอบเดียวก็หมด มาปลูกลงดินนี่ละ ดินงามงามคราวเดียวผักก็งามบึบบึบขึ้น สามอาทิตย์ก็ได้ขายแล้ว คราวเดียวก็โตว่าแต่เพิ่นได้ ต้นใหญ่จักหน่อยเราไปลงปลูกคราวเดียวเพิ่นก็โตแล้ว ออกมาพี้ก่อนมันจะหมดแล้วมันเคียง ดึงวางดึงวางไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ พามาปลูกผักเด้อจ้าเฮ็ด สวนรั้วสวนอัน อันผักไว้กิน มีก็ได้กินได้ขาย ได้ขายได้กินไปนำ บ่ได้ซื้อเพิ่นก็เอาละตั่วเนาะ น้องเนาะ อืม ว่าแต่บ่ได้ซื้อเราก็ปลูกกินปลอด สารปลอดภัยดี ฮอดบ่ได้ฉีดยาพู้นน่ะผักฮอดบ้งลงเจาะ กินผักทางในผัก กาดเขียวปีมันยังมักมันยังลงมาเจาะ เขียวเขียวมันยังมักอยู่ ผักกาดเขียวปีหืนหืนซะล่ะ เต็มถาดแล้ว ดินเพิ่นบ่เต็ม เสร็จแล้วจ้า งามงามเลย เสร็จแล้ว ไปพาไปชมอันข้างบน เบี้ยอันที่เพาะไว้หลายอยู่ กำลังพอดีลงถาดลงถาด เก็บลงถาดให้หมดเลยมื้อนี้ นี่หัวละพาจ้ะ ละพา เฮ็ดเสแลมน้อยมุง ซ้ำซ่าได้ซื้อผ้ายางมามุง กันพรบ่แดดร้อนแรงจ้ะดังเขียวจ้ะ นี่พามาส้มกะหล่ำจ้ะกะหล่ำก็พอดี กำลังงามอันนี้เขาก็ปลูกใหม่ซุมที่มันใหญ่ปลูกก่อน อันนี้ก็ห่านผักแล้วจ้ะเด้อ กลางแดดเลยสแลม ขาดออกดันพยางขาดออกก็เลยปล่อยเลยจ้ะ ปล่อยเลย ว่างหลายแล้ว เพราะในเอามาลงใหม่เลย งามก็ลงใหม่เลย สะระแหน่กำลังงามเลยจ้ะเด้อ สะระแหน่โพดงามเลย อันนี้เอาใส่น้ำตัวนั้นบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเพิ่น ใส่สองอันนี้นั่นบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยงามขนาด นี่ผักอีตูสะเพราหัวละพาลงพิ สวนฝรั่งจ้ะปลูกฝรั่ง ของฝรั่งก็ปลูกผักแซมไปนำก็จะก็ได้ขายเชล ก็ได้ขายได้กินจ้า